สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้ครูจะสอนเทคนิคใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ชื่อว่าหนึ่งหน้าสองอารมณ์หนึ่งหน้าสองอารมณ์นะครับ โดยนักเรียนแบ่งครึ่งโดยใช้เส้นหนึ่งเส้นนะครับ แบ่งครึ่ง เดี๋ยวครูจะให้ฝั่งหนึ่งเนี่ยลงเฉพาะสีโทนเย็น อีกฝั่งลงเฉพาะสีโทนร้อน แต่ทำไมครูใช้คำว่าหนึ่งหน้าสองอารมณ์ ครูสมมุติว่าครูจะทำเป็นหน้าคนนะครับ สมมุตินะครับครูจะวาดเป็นรูปผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับ เราก็จะมีหน้าหนึ่งหน้าอยู่กึ่งกลางกระดาษใหญ่เลยนะ อาจจะให้ ผมหย้อยผมหยิกผม ครับ สอนออนไลน์อยู่จ้า สมมุติว่านี่คือผมนะครับผม หยิกสวยๆเลยเอาละ เห็นไหมจะเป็นหน้าเลยง่ายๆมากเลยแค่เราทำเส้นหยักจากก็จะเป็นชายผมละ ทีนี้ข้างบนนี้ก็เป็นอะไร เป็น เอาเด็กผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะครับทีนี้ครูเอาเป็นผู้ชาย นะเห็นไหมครับเป็นผมสั้นแล้วก็มีหู เห็นไหมง่ายๆเลยนะครับอย่าไปกลัวนะครับ ทีนี้หูอาจจะโดนบังหน่อยนึง นะใส่ไปเลยท่านลูกใส่พื้นที่แบบไม่มีจุดจบเนี่ยมันลงสีไม่ได้ลูกต้องใส่พื้นที่ให้มันมีจุดจบก็คือ ให้มันมีพื้นที่อยู่ เวลาลงสีมันจะสะดวก คิ้วก็เหมือนกันเห็นไหมครับ ง่ายมากเลยเห็นไหมครับง่ายมากเลย อย่าไปกลัวว่าคิ้วไม่สวยนะอย่าไปกังวลนะครับตาก็เห็นไหมวงรีหนึ่งวง เห็นไหมครับนี่ สายตา ง่ายเห็นไหมง่ายหลายคนกลัวหลายคนกลัวการกลัวเป็นอุปสรรคของการเรียนศิลปะ ทีนี้จมูกนี่แหละหลายคนจะมีปัญหาบางคนวาดจมูกไม่เป็นนะครูนโรตม์มีเทคนิควาดจมูกง่ายๆ เห็นยัง <laughs> เห็นยัง หลายคนกลัว หลายคนกลัวเห็นไหม ง่ายมาก ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป หลายคนกลัวอย่าไปกลัวนะครับฐานของจมูกก็จะมีความยาวเท่ากับฐานของหู นะ หลายคนอาจจะไม่กล้าเราก็เลยไม่ได้ ศิลปะอย่าไปกลัวนะครับต่อไปจะปาก เห็นไหม นี่มีปากบนหน่อยนึง หลายคนกลัวหลายคนกลัว ต่อไปคอ คอ ต่อไปเสื้อ อาจจะเป็นเสื้อคอปกใช่ไหม อาจจะเป็นปกเสื้อ อย่าไปกลัวนะครับใครกลัวคนนั้นไม่สำเร็จนะครับ จะเป็นชายเสื้ออันนี้ นี่ง่ายไหมลูก ทีนี้แหละลูกแบ่งครึ่งกระดาษเมื่อกี้ใช่ไหมหลายคนขีดเส้นก็ได้หลายคนพับแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับแต่จำไว้ว่าซีกนี้ลงสีเย็น ซีกนี้ลงสีร้อนจำไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยสมมุติเส้นนี้นะเส้นนี้นะครูล่างให้ลูกดูนะ เส้นนี้นะใครมีไม้บรรทัดใช้ไม้บรรทัดได้นะครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ตรงนี้ผมตรงนี้สีน้ำเงิน อันนี้สีครีมสีส้ม สีเหลืองเพราะมันเป็นหน้าคน อันนี้สีน้ำตาลหรือน้ำเงิน ให้มันสอดคล้องกับผม ได้ไหมครับแบบนี้ ได้ไหมครับ ไม่ได้ ไม่ได้จำไว้นะไม่ได้ทำไมไม่ได้ สีครีมตรงนี้ เข้าข่าย ถ้าเป็นโทนเหลืองเนี่ยถ้าเหลืองเนี่ยไม่ใช่สีโทนเย็นจำไว้นะครับ แต่ถ้าครีมตรงนี้ ออกมาเป็น โทน ครีมสีเขียวหรือออกไปสีอื่นเลยก็ได้ให้เป็นสีโทนเย็นเท่านั้น สีขาวได้ไหมสีขาวได้สีขาวได้ สีน้ำตาลได้ไหมสีน้ำตาลได้ เพราะว่าสีน้ำตาลเป็นสีกลาง โอเค จำไว้นะครับ ตรงนี้ตรงซีกนี้เป็นสีเย็นเท่านั้น สีเย็นมีอะไรบ้างมีเขียว มีฟ้า มีน้ำเงิน มีน้ำตาลนี่ผสมได้นะน้ำตาลมันเป็นแบบสีกลาง นี่คือสีโทนเย็นนะครับซีกนี้นะครับทั้งหมดนี้เลือกหยิบเฉพาะสีโทนเย็นเท่านั้น อย่าไปนึกถึงความเป็นจริงเฮ้ยหน้าคนต้องเป็นสีครีมไม่จำเป็นนะเพราะว่าครูสอนน้องเรื่อง หนึ่งหน้าสองอารมณ์งั้นน้องต้องแบ่งอารมณ์สีให้ได้สีนี้ต้องเป็นสีเย็น จำไว้นะครับ แสดงว่าตรงนี้สีเขียวได้ไหมได้สนุกสีเขียวได้สีฟ้าได้ไหมสีฟ้าได้สนุกโอเคสีอะไรก็ได้ที่อยู่ในกลุ่มสีเย็น สีม่วงได้ไหมสีม่วงได้แต่ต้องเป็นม่วงน้ำเงิน สีเหลืองได้ไหมสีเหลืองได้แต่ต้องเป็นสีเหลืองออกมาทางสีเขียว โอเคนะครับครูเรียกนี้ว่าสีเย็น หรือสีโทนเย็น หรือ สีวรรณะเย็น โอเค นักเรียนรู้จักนี่คือกลุ่มเดียวกันนะครับ แต่ภาษาต่างกันนะครับ พูดเป็นการละพูดเล่นๆพูดคุยกันกับเพื่อนๆสีเย็นสีเย็นสีเย็น แต่ทางทฤษฎีอาจจะเป็นวรรณะเย็น หรือบางตำราเรียกว่าสีโทนเย็น ฝั่งนี้เป็นสีร้อนเท่านั้น สีแดง สีเหลือง เห็นไหมเหลืองส้มนะครับ สีส้มเท่านั้นนะครับ สีแดงสีเหลืองสีส้มเท่านั้น เพราะฉะนั้นภาพนี้จะสนุกมากเมื่อเวลาเสร็จแล้วมันจะมีสองอารมณ์ครับหนึ่งหน้าสองอารมณ์สำหรับงานชิ้นนี้นะครับ สนุกมากๆครับ